เออใช่
ใช่
ใช่ใช่ ไม่
เดี๋ยวเราจะไปกินถิงถิงกันนะ สุดท้ายเป็นไงล่ะ เออไปกินลักกี้
ก็มาเซ็นทรัล
เอ้าสวยสวย ก็ลองไปตู้ใหม่ดู เอาขนาดนี้เครื่อง อะไร
อย่างนั้นไม่ต้องละไป
ถอนไม่ได้ไออยู่นู่น โอ้ยเอ้ยสติสติ อยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
สะเทือนใจ สะเทือนใจมากทุกคน เดี๋ยวเขาบอกว่าพี่ปุ้ยทำไมไม่ออกกล้อง
ฮะ ดูของเล่นเด็กอยู่
ดูของเล่นเด็กเฮ้ยตะโพนี่ไม้ตะโพนี่ ก็ไม่มีที่ไป <laughs> ไม่มีที่ไป เท่าไหร่ เท่าไหร่ มันเท่าไหร่